โอ้ แวะมาฟังเพลงหน่อย ไม่รู้ว่าแถวนี้มีเพลงให้ฟังไหม
ยก
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
ฟังเพลงอะไรดี
<laughs> มีเพลงให้ฟังไหมโอ้ไม่ต้องเปิดหรอมั้งเปิดไหม
นี่ ได้หมดเลย
เอาอีหลีบ่
ใช่
เออหนวกหูชาวบ้านเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาคุมหมดแล้ว
เฮ้ยผู้มีอิทธิพลบ่
ไม่ใช่เหรอเขาด่าหมดแล้ว
<laughs> เอ
โอ้
อ
มาไหมบอกเลยเนาะ
เอา
ไม่งั้นเขา
ทำไมต้องบอกมาแบบเซอร์ไพรส์ดิ
เสื้อผ้าใช่ไหม
เออ
โอ้
นม
ไปทางไปทางไหนทางไหนมาเนาะเห็นอยู่แถวน้องบุญนา
เห็นน้องกี้ดิเด้
อาจจะทักหาอยู่
มงคลมาน้องกีดิ
นะ
เออนี่ทุ่งโพชัยตรงนี้นะ
อ๋อ
นมปังนี่ลังเท่าไหร่นี่กล่องเท่าไหร่
สองร้อยครับพี่
เออเดี๋ยวซื้อสักสองกล่องไป
ส่งทั่วประเทศไทยซื้อสองแถมอีกครึ่งเลยไหม
เฮ้ยขนาดนั้นเลยนะ ไม่ได้ออกแห่นี่ช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ได้ออกครับมีแค่ว่ารับงานมาจำเอาไว้ รอ
ช่วงไหนล่ะ
สิ้นเดือนช่วงสิ้นเดือนก็เดือนไหน
งานบวชนะ
ใช่งานบวชแล้วก็งานพวกอ่าอะไรนะ รับพัดยศอะไรของพระ
เออนี่ โอ้ เสียเต้ยเสียเต้ยเสียเต้ยรถแห่ครับ เอาคันนี้ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องมาแม่นปะ
ใช่นี่แบตยังเหลืออยู่สิบสิบเกือบสิบห้านะมาดูอะถ้าจะดูอะ
เออว่ะ เปิดได้หลายเพลงอยู่
แต่ว่าพี่จะสตาร์ทลำเลียงให้ไง
เออเอาสตาร์ทไป
นี่ไม่ได้ชาร์จเลยนะ
จริงๆคันนี้ไม่ต้องเปิดแบบไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ครับนะเขาไปทำระบบมาใหม่
เออ เป็นแหน่รถแห่บลูทูธ
เฮ้ย
ปกติรถแห่มันก็เปิดได้กันทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่ามันจะเปิดได้ไม่นานเฉย
เออ เออ
ๆเตอร์ ไป
โอ้สวิตช์อะไรเยอะแยะเลยวะ
ระบบเครื่องบิน
สับถูกไหมเนี่ย
เอออันนี้ก็เป็นแค่อินเวอร์เตอร์เฉยๆพี่แล้วก็อันนี้ผมเอาเป็นตัวสำรองไฟมา
เออ
สำรองไฟของ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ร้อน
ทางไหนครับ คอร์สก็เป็น ดี บี เอ็กซ์ ครับ Direct สองหกศูนย์ครับ
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
มิกก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ สิบหก ครับ Power ก็ประมาณนี้ครับ ไดก็น่าจะประมาณ หนึ่งสองสาม สี่ลูก ไดสี่ ธุรกิจหลักของเซเตอร์ก็คือ ขนมปังครับส่งทั่วประเทศครับ ขนมปังเขาอร่อยนะครับนี่ ปังปังเบเกอรี่ครับ ที่ผลิตอยู่ฝั่งนู้นครับอยู่บ้านฝั่งนู้นครับที่ผลิตเดี๋ยว ผมแวะมาอุดหนุนนะ
ผมรับเพียง
คันนี้ก็จะเป็นคันแรกของเขานะครับครับ อันนี้คันที่สองของเขาเนี่ย เขามีอยู่สองคันเด้อ
ดับเครื่องเปิดเนาะ
ฮะ
ดับเครื่องเปิดมาด้วย
เออเอาดับดับเปิดก็ได้
ไอ้ขายผลงานให้พี่ชาย
นี่อยากได้รถแห่ก็ติดต่อตามนี่เนาะ
ครับผม
ไปให้ใคร สลักให้นี่
อ่าช่างโออีโม
ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ดครับผมอยากได้รถแห่ สไตล์เครื่องเสียงรถยนต์ครับผมศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ดครับ เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้ดอกครบหมดเลย
ครบหมดแล้วพี่
เอออันนี้สายพานอะไร
แต่ผ่านงานที่แล้วไปเรียนอยู่ก็อ่าทางก่อนที่ร้านทราย
นี่
ใช่มันอาจจะหมดอ่าสภาพมันกรอบความร้อนสะสม
ตัวไหนสายพานตัวไหน
สายพานแอร์พี่
สายพานเอ
ใช่ดีมีอ่าอันนั้นช่วยไว้
เออ
ก็เลยได้บรรเทาซะหน่อย
เอาดอกครบหมดแล้วนะ
ครบหมดแล้ว
รอบที่แล้วดอกหาย
ใช่
บางคนก็ว่าถามว่าดอกบีดอยู่ตรงไหนครับนี่ ดอกบีดยิงพื้นครับ สามหกเก้าสิบสองดอกอ่ะ ดอกโลสิบสองดอก คาปาแม็กวิวด้วย แบตสองลูกครับ ไฮดรอลิก เมื่อกี้ทำอะไรเล่นสนุกบ่
ใช่เล่นสนุกเกอร์สนุกอยู่ข้างในไม่รู้แหละ
มีไปไหนเล่นมั่ง
ฮะ
เล่นกี่คนเนี่ย
เล่นสองคนก็เพื่อน
นะ
เล่นก็พอแต่สนุกขำๆ
โอ้ เออ มีสนุกเกอร์เป็นห้อง แอร์ วี ไอ พี ด้วยนั่นน่ะ
เอาไว้รับแขก
แจ๋ว
เอามาดูมาดูหน่อยนึง
ต้องนำเสนอด้วยบ่
ไอ้นิดเดียว
ไม่ผิดกฎหมายนะ
ไม่นิด
โอ้โห
บ้านผมถูกกฎหมายหมด
<laughs> ยกเว้นแต่คนบ่
ใช่ นั่น
เออวะ
นั่นไอ้นั่นไอ้มือหนึ่งผม
มือหนึ่งเป็นยังน่ะ
มือหนึ่งหัก
เอา
มือหนึ่งของไทย
ไปโดนได้
รถเก๋งตัดหน้าเราก็เลยชนเลยพี่
เอาที่เป็นคลิปอันนั้นบ่
ใช่
ที่เจ้าลงบ่
ใช่
เอา
เนี่ย
จริงนะ
หน้าหนังป๋อตีไม่ตาย
แต่เห็นชนกลางลำเลยดินะ
ใช่ใช่เนี่ยไอ้เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้หลวงพ่อเต้ย
เอ้ยเอ้ย เอวมันยังดีอ่ะเออ เนี่ยเอาใครอยากเล่นสนุกเกอร์ก็มาได้ครับผมนะนี่ เอาลายแห่เด้อเต้ยขี้เกียจขี้เกียจฟัง เพลงฝรั่งว่ะ
ลายแห่เนาะ
เออเอาลายแห่ที่ใช้อ่ะ
ได้ครับ
เอาเพลงที่ใช้งานจริงอ่ะ
ลายแห่พวกซออะไรพวกนี้ก็ได้นะ
ได้หมดได้ไม่ไม่เอาโซดีกว่าโซบางทีมีติดลิขสิทธิ์นะ
ไอ้ซอไอ้แสดงสดนะ
เออ
ก็หรอ
ก็มี
ลายแห่ซอทางเลย
เออเอาชอช่างก็ได้ อุ้ย อย่างเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย ถ้ามีคนอยาก ซื้อต่อนี่ขายปะ
คันนี้ไม่ขายขายคันคันคันที่ขาว
เอ้าทำไมคันนี้ไม่ขายอ่ะ
คันนี้รัก
คันนี้แบบคันแจ้งเกิดเลยบ่
รักทั้งสองคันแหละแต่ว่า คันนี้ มันมันใช้งานสะดวกดี
เออ
ใช่คันนู้นมันต้องกางปีกแต่คันนู้นมันก็ใช้งานได้คือกันนั่นแหละ
อ๋อ เออ
ก็เลยอยากทำใหม่ ลายแห่
เต้ยจัดให้อยู่แล้วครับ อยู่ตรง เขาเรียกอะไรนะ ตรงนี้หัวถนนบ่ บ้านหัวถนนอ่ะที่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอ่าขาย ของอะครับ ถ้าไปตามถ้าไปนี่ก็ไปนางรองครับถ้าไปโน่นก็ไปน้องกี ว้ายลูกสาวเหรอ
ใช่
เดินไวๆ <laughs> ไปท่านพี่นาคนะเด้อ เพื่อภาพสวยๆนะครับอยากให้ท่านพี่นาคนั่นะครับพี่น้อง วันนี้จากใจทีมงานที่สารเทศดีไรนะครับ ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่แล้วกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย One, two, three. ฝากพี่น้องว่าน้ำแน่แล้วกันนะครับกับทีมงานช่อช้างมิวสิก เมืองชัยภูมิครับ ระบบเสียงมาตรฐานจากช้างออดิโอซิสเทมครับพี่น้อง ฝากพี่น้องว่าน้ำแน่แล้วกันเด้อ รูปแบบคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีหรือว่าจะเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ นะครับต้องพวกเราทีมงานช่อช้างมิวสิกครับ เฮ้ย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 